นาทีฉุกเฉินภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะหิ้วอะไรไป ในนาทีนั้นเราจะหิ้วอะไรไป บางคนตกใจก็หิ้วราดหน้าไปกำลังกินราดหน้าอยู่ก็หิ้วราดหน้าไป บางคนตกใจก็กำลังกินไอติมอยู่ก็หิ้วไอติมแล้วก็วิ่งไปด้วย บางคนตกใจก็หิ้วอะไรที่อยู่ตรงหน้าก็หิ้วไป มันก็คงจะเหมือนกับตอนนาทีไฟไหม้คนเขาแบกโอ่งขึ้นไปเอาแบกไปได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องวางลง นาทีตกใจเราจะหิ้วอะไรไปเราก็ต้องหิ้วสติไปนั่นแหละ สตินั่นแหละจะเป็นเพื่อนแท้ของเราในนาทีฉุกเฉินทุกนาทีที่เราจะเตรียมรับมือพร้อมกันนี้ความรอบคอบจากการฝึกใจจากการทำสมาธิจะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากวันหนึ่งยังไงก็ต้องได้ใช้ ได้ใช้แน่นอนสมาธิก็ได้ใช้สติก็ได้ใช้ปัญญาก็ได้ใช้นาทีฉุกเฉินได้ใช้ทั้งนั้น เพื่อที่เรานั้นจะได้ใช้ไหวพริบได้อย่างฉับไวและ หิ้วกายหิ้วใจ ไปอย่างปลอดภัยไม่เกิดอันตราย บางคนนาทีฉุกเฉิน ภัยพิบัติต่างๆมันไม่รุนแรงแต่ตกใจเสียชีวิตซะก่อนเพราะขาดสติ หัวใจวายไปนั่น เพราะควบคุมจิตใจไม่ดีตกใจจนเกินไปขาดสติจนเกินไป ดังนั้นสติ จะเป็นตัวรักษาใจ สมาธิจะเป็นตัวรักษาใจปัญญาจะเป็นตัวคอยสอนใจทั้งหมดทั้งมวล คอยรักษาคอยสอนให้เราพ้นจากอันตราย เป็นเพื่อนแท้ๆแหละเพราะนาทีนั้นตัวใครตัวมันนาทีนั้นไม่มีใครมาเรียกใครแล้วนาทีนั้นต่างคนต่างไปแล้ว แต่นาทีนั้นถ้ามีสติ ถ้ามีสมาธิถ้ามีปัญญาถ้ามีไหวพริบเราจะรอดปลอดภัยได้ดีดังนั้นฝึกไว้เสมอ เตรียมไว้เสมอเตรียมกายเตรียมใจให้ดีอย่าได้ประมาทเพราะผู้ประมาทก็เหมือนกับผู้ที่ตายแล้วถ้าเราไม่อยากประมาทก็ต้องฝึกใจไว้เสมอจากการทำสมาธิสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร